ช้อนหยิบเอาเองนะลูกมะนาวเครื่องปรุง
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ เราจะมาลงทานโรงนี้นะคะ มีแหนมคลุกนะคะ แหนมก็คือกินเมี่ยงนั่นเองนะคะเนาะ
ในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารนะคะญาติธรรม
เจ้า เจ้านี้มาจากไหนคะ
ค่ะสามารถที่จะ
จากกาฬสินธุ์ค่ะ
ใช้พื้นที่ที่เป็น
จากกาฬสินธุ์
โรงน้ำปานะด้านหลังได้นะคะ
ท่าทางจะอร่อยนะคะเนาะ
สามารถเข้าไปนั่งทานได้ แล้วก็ช่วยกันดูแลความสะอาดนะคะ
นี่นะคะแหนมคลุกนะคะ แหนมคลุก
นำทาง เศษอาหาร
ถ้าใครยังไม่เคยรับประทานก็ลองแวะมาชิมได้นะคะ
นะคะหรือล้างตก
ที่
รักษาความสะอาดเพื่อที่จะ
โรงทานร้านนี้นะคะ
ให้ญาติธรรมท่านต่อไปได้เข้าไปใช้
ขายดิบขายดีมากเลยนะคะ
โดยสะดวกนะคะ
จะหมด หมดไปกี่หม้อแล้วคะนี่
หม้อหนึ่งค่ะ
หมดไปหม้อหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าเข้าคิวเพื่อความ
นี่ขายดีมากๆเลยนะคะ
เนาะ นั้น เอาจังไหนเนาะ กับข้าวเราบ่ต้องย้าน
นี่คือเมี่ยงนะคะเนาะ
เออจริง
แหนมคลุก แหนมคลุกเมี่ยง
สำคัญว่า
หยิบได้เลย
เอา
จะมีใบคำพูนะคะ
นะคะ
แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีถั่วนะคะ
กินหลายได้สิบโมงสิบเอ็ดโมง
มีขิงด้วยนะคะมีขิงด้วย
กินอีก เด้อคนเห็นเลาะไปสกุลสตอกมีหมดยังบ่ได้ตั้งโต๊ะก็อีกหลายเพิ่นก็ได้แจ้งมามีหลายแท้ๆเนาะเอาตามที่เพิ่นบอกหั่นล่ะเด้อขยะขยะซอยกันไป
ใส่กล่องใส่กล่องก็หยิบได้แล้วค่ะ
แยก
หยิบได้คนละกล่องคนละกล่องได้เลยนะคะ
ขยะแห้งแล้วก็ถุงพลาสติกอย่างใดเศษอาหารผลไม้ใส่ถุง
โอ้ ท่าทางน่าจะอร่อยนะคะ
ใส่ในถัง
แล้วก็มีขนม
ขยะ อันแห้งใส่ในถุงดำเด้อพี่น้องเด้อ
มีขนม ม
ซอยีกันเด้อ
ข้าวโพดนะคะ
แค่นี้ล่ะมาบอกย่านพวกอยู่ที่หลังว่าได้กินอยู่บ่
ห่อหมกด้วยนะคะ ข้าวโพดด้วย
ได้กินอยู่บ่นะ
มี
เลยเอา
มีขนมเทียนมีข้าวโพด
ตามที่หลวงพ่อไปลงเด้อ ให้กินหมดมือพอหมดแจกกันบ่เก็บเอาจักอย่างผู้ให้ทานก็เอาเก็บจักอย่างให้เอาเมื่อเฮือนเมื่อซานไปต้อน
ขายดิบขายดีมากนะคะเพราะว่า
เมื่อเป็นของขวัญเมื่อเฮือนนำเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้วันทำบุญนะคะ บุญกฐินบุญใหญ่นะคะ
แค่นี้
ค่ะ หยิบหยิบหยิบ
ทำอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยทำอย่างนี้
ค่ะขอคุณ
<laughs>
ขออนุญาตผ่านกล้องไม่ไม่ออกไม่เข้า
วาสนา
เอาไม่เข้าค่ะ
ไก่ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ยกเก็บของนะคะ
อ่า ว่ามีขายที่ไหนแถวไหน
เผื่อตอนเช้าเข้ามาไม่ต้องขอนะคะ
ขาย ขาย ก็มอมมาดิมีขายที่ไหนคะมีขายที่ไหนเข้า
เข้าออกในจุดที่พัก จิตอาสาจะไว้ให้นะ
แหนม กาฬสินธุ์นะคะปากทาง
กาฬสินธุ์
แล้วก็สามารถที่จะ
เขื่อน ปากทางเขื่อนลำปาว
รับ
ปากทางเขื่อนค่ะ
กาแฟ
อ๋อ มาไกลเนาะ ปากทางเขื่อนลำปาวเลยนะคะ
ได้ที่โรงทาน
หยิบเลยค่ะ
เจ้านี้อร่อยสุดยอดนะคะ
สอนกัน
ทางวัดก็ขอ
นี่ เจ้านี้อร่อยสุดยอด
อนุโมทนาบุญนะคะ
ทำดีมากๆเลยนะคะ นี่ หมดไปแล้วหนึ่งหม้อนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ
ได้ขนม ไก่ จากคุณแม่ชีทองและร้านขนมทองเหลืองนะคะ เจ้าภาพขนมกระดาษและซาลาเปาค่ะจากคณะบ้านทุ่งอรุณนะคะ
อยากมีกระเพาะยังเดียว
เจ้าภาพไอศกรีม คุณป้าติ๊กและพี่โตนะคะ
นี่ ก็จะมี
เจ้าภาพข้าวซอยนมสดและเฉาก๊วย
ขนมเทียน มีข้าวโพดนะคะ
จากไร่สุนทรีนะคะ โรงทานเฉาก๊วยคุณป้าส้มตำนะคะจากป้าดาและคุณสายนะ
ไปเลยค่ะ
มีข้าวโพด
คะ โรงทานจิ้มจุ่มค่ะจากวัดแสงดาวอำเภอดงหลวง
ค่ะมีข้าวโพด แล้วก็มีอันนี้อะไรคะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ด
โรงทาน
ค่
มะม่วงหิม
ก๋วยเตี๋ย
ะ
พานต์อุ้ยขอบคุณค่ะ
วไก่ค่ะจากคุณพันนีและคณะจากอำเภอดงหลวงนะคะ
นี่นะคะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แจกด้วยนะคะ
โรงทานกาแฟค่ะจากคุณโอ่งบ้านไทยนะคะ
ค่ะมามาไกลนะมาจากใต้นะคะ
โรงทานข้าวต้มข้าวมันค่ะ
โอ้มาจากไหนคะ
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
จากคณะ
โอ้ยมาจากหาดใหญ่เลยนะคะ
บ้านนาว่าบ้านท่าเรือพลังธรรมหลายอำเภอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
เม็ด
โรงทานปลา
หยิบเลยค่ะ
มะม่วงหิมพานต์นี่มาจากหาดใหญ่เลยนะคะเนี่ย
น้ำตาลจากคุณอุ้มนะคะ โรงทานข้าวเหนียวไก่ทอดจากคุณแม่ประยง
ขออีกอันหนึ่งนะคะ
โรงทานกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ
โอ้โห มาจากหาดใหญ่
จากคุณนางนครราชสีมาและร้านอุดมทรัพย์อำเภอเขาวงค่ะ โรงทานโอเลี้ยงเครื่องดื่มจากคุณรักธรรมนะคะ โรงทานผลไม้ต่างๆจากคุณพ่อและ
อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ
ทอง
อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรคะ
หมดแล้ว โรนี่
สำหรับญาติธรรมนะคะที่รับอาหารไปแล้วนะคะ
ดูท่าทางจะอร่อยนะคะนี่
สามารถที่จะไปรับประทานอาหารได้ที่บริเวณศาลาโรงคณะนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของศาลาอเนกประสงค์นะคะ ทุกท่านสามารถไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ หากทานเศษอาหาร
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ขนมนะคะขอความกรุณาช่วยเช็ดถูให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะ
ขนมทำสดๆทำจริงๆ
ให้ญาติธรรมท่าน
ทำแล้วแจกเลยนะคะทำแล้วแจกเลยนะคะ
อื่นค่ะสามารถเข้ามาใช้ได้โดยสะดวกและสะอาดนะคะ และโรงทานถัดไปนะคะข้าว
สุกแทบไม่ทันเลยนะคะ
ขนมจากคุณครูหน่องนะคะ
สุกแทบไม่ทันเลยนะคะขนมอันนี้นะคะ
โรงทานกล้วยฉาบครัวนะคะ จากคุณจ๊าดนะคะ
ที่
โรงทานกล้วยทอดมันทอดจากป้าเป๊ะและป้ามาค่ะ โรงทานลูกชิ้นขนมผลไม้จากโรงพยาบาลอำเภอดงหลวงนะคะ
เดี๋ยวรอรอ
โรงทานไก่ทอด
รอดูตอนมันสุกนะคะเนาะ
นะคะ จากคุณแม่จี้
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะหนอนอ่ะ
และโต๊ะดงหลวงนะคะ
มันหล่นมาจากไหนไม่รู้นะ
และโรงทานนะคะตลอดงาน
เห็นพอดีเลย แต่สีมันสวยสวย
วันนี้ค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพจากโรงทานกองหนึ่งนะคะ
เออสีมันสวยจังเลย
ทางวัดก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆท่านนะคะที่ กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ
รอดูตอนมันสุกนะคะ
และขอความร่วมมือจากญาติธรรมทุกท่านนะคะ ช่วยกัน แยกขยะในจุดต่างๆนะคะ วันนี้วัดเรานะคะได้มีการคัดแยกขยะเป็นขยะ
นี่ค่ะ
ขยะแห้งเราสามารถ
สุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ช่วยกัน ทิ้งลงในถุงดำได้นะคะ และขยะที่เปียกค่ะขอความร่วมมือทิ้งลงในถังที่ทางวัดเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับขยะที่เป็นถุงพลาสติกนะคะ สามารถที่จะ
หนึ่งน็อตเธอด้วยแหละน็อตเธอ
เราต้องใช้อาหาร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวน็อตอะไรหรอก
สองน็อตแล้วก็ใส่ปุ๊บต้องหมุนเลย
ค่ะ อ๋อ
หมุนทันที
ไม่เต็มบล็อกมัน ไม่สวย
ใช่
ไม่เต็มบล็อกมัน
ทีนี้พอมันไม่เต็มมันก็จะไหม้เร็วถูกไหมเพราะว่ามันตื้นอ่ะ
และขอให้ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ระวังทรัพย์สินของตัวท่านเองด้วยนะคะเก็บไว้ในที่ปลอดภัยไม่อยู่ในสายตานะคะ
เออพูดละบัดนี้เอา เอาเฮ็ดบัด กินอะไรหรือยังสรุป
ค่ะเนี่ยเพื่อนเอามาให้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนเอามาให้นะนะ
สามารถที่จะดูแลได้นะคะ
ค่ะ
ที่เหิงอยู่บ่คะซุกนี่นะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
สำหรับญาติธรรมที่
แป๊บนึงเนาะแป๊บนึงอุ้ยจะสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
จะรับอาหารที่ลงครัวกลางนะคะ สามารถเข้าคิวนะคะ รับ อาหารได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ สวมรองเท้าเข้ามาได้เลย ให้ต่อคิวนะคะ ต่อคิว
ได้เหรอข้างล่างยัง
เรามีอาหารเยอะเพียงพอสำหรับทุกๆท่านนะคะ
พอแล้วออกเลยนะ
ข้างล่างยังไม่
โอ้โห
ให้รับถุงมือล้างเจล
หน้ามันเดี๋ยวมันดำ
ล้างมือด้วยเจลนะคะขออภัยค่ะ
นั่นแหละ
สวมหน้ากากอนามัยนะคะ
เออพยุงพยุงหน่อย
เข้าคิวรับอาหาร
ไปเลย
โดยมีจิตอาสาคอยช่วย
นี
ตักตัก
อำนวยค่วามสะดวก
เสร็จแล
แป๊บหนึ่ง้
นะคะในการตักอาหารกับท่านท่าน
วสวยมาก
ไปไปเองไปหาอะไรกินไปเองทำเอง
บอกได้ว่า ท่านจะรับอะไรไม่รับอะไรนะคะ ตอนช่วงท้ายของอาหารก็จะมีข้าวมันไก่รออยู่ด้วยนะคะ ก็เห็นพื้นที่ตรงกลางของท่านสำหรับรองรับ ข้าวมันไก่นี้ด้วยนะคะ และ
เป็นสี่ชิ้นพอดีเลยนะคะ
ญาติธรรมท่านที่รับอาหารเอาตรงออกแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ
ขนมอันนี้มามาจากไหนคะ
รับ กาแฟ เครื่องดื่มได้นะคะ
สกลค่ะ
ที่อยู่ใน
คะ
มาจากสกลค่ะ
มาจากสกล
นะคะที่อยู่ในศาลาของ
เมียสีกรเดชค่ะ เจ๊มอนกรเดชค่ะ
เองดูได้ดีด้วย ยังเออ
สำหรับภาชนะที่ญาติธรรมทุกท่านใช้
เจ๊เจ๊หมอนกรเดชเหรอคะ
ครับ
ค่ะ เจ๊มอนกรเดช
อยู่นะคะท่านไม่ต้อง
ก็
สีกรเดช
ล้างเองนะคะ
ได้
ค่ะ
กรเดช
ได้ข้าวโพดที่สั่ง
สามารถ
คร
ไว้
กัรเดชที่ขายน้ำแข็งนั่นเหรอคะ
บ ครับ
อ๋อ เพิ่งจะรู้จักตัวจริงวันนี้เอง
ข้าวข้าวโพดที่สั่ง
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ไปทิ้งที่ถูก
ครับ
ที่นะคะถูกภาชนะ
ข้าวโพดที่สั่งไว้
เจ๊หมอนกรเดชนะคะ
ขยะ ขยะเปียก
มาทำ
เดี๋ยวลืม
ขนมโรงทานนะคะ
ชาต่อไป อันเดียว
ส่วน
เอาไหมคะคุณยายเอาสิ
เดี๋ยวคอยคอยอัน
ภาชนะ
เดี๋ยวลองชิมอันนึงนะคะ
นั้นค่ะ
เลยนะ
สุข
อันนี้อะไรอ่ะ
เอ็ง
รางวัด
ผสมทั้งสองอย่างทั้งข้าวโพดทั้งไอ้เอ
จิต คอยดูแล
ครับ
สำหรับภาชนะ
อันนี้อย่าเพิ่งเอาลงเนี่ยเองต้องตากเนี่ยให้มันแห้งก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
ถ้าเองเอาลงนะมันจะนุ่ม